คนนะฮะหรือว่าเครื่องประหารคนนั่นเอง อันนี้เราจะลบออกก่อนนะฮะ เพราะเรา ลืมอัดคลิปนะฮะ มา แล้วก็กดไปที่ตรงนี้เลย เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยเลยนะฮะ กดไปที่ตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้ออกมานะฮะ แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ เอามาเลยนะ เอาตรงนี้มานะฮะ ขอหยุดก่อนนะ และเราก็จะ มาทำตรงนี้เป็นที่ห้อยคอคนนะฮะ นี่นะฮะ มันก็จะได้แบบนี้แล้วนะฮะ เราก็กดตรงนี้ไปเลยนะ กดตรงนี้ไปเลยนะ แต่แป๊บนึงนะ กดตรงนี้นะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะ มันก็จะได้แบบนี้นะทุกคน แล้วก็กดสิ่งนี้นะฮะคุณ กดไปที่รูปดาบนะทุกคน นี่นะฮะ ใกล้ๆรูปหัวใจเลย นี่นะฮะ เราก็จะได้ประมาณนี้ และ เราก็กดไปที่เอา มีดมานะฮะ นี่นะทุกคน กดมาให้มันครบตรงนี้เลยนะฮะ นี่
บักแตงโมเด็ก
นี่ แบบนี้เลยนะพี่น้อง เราว่าจะเอาแค่นี้นะฮะ กดไปที่ตรงนี้ต่อนะฮะ นี่นะ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วฮะ เราก็จะกดหยุดก่อนนะฮะ เอาคนมานะฮะ เดี๋ยวนะฮะ แบบนี้ไว้ก่อนนะฮะ ก็จะ นะฮะ เราก็เอาอันนี้มาไว้แบบนี้เลย นี่นะฮะ เราก็จะได้แล้วนะฮะ ทุกคน นี่ โคตรสวยเลย เราขอกดลบออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราขอทำใหม่ก่อนนะฮะ นี่ ต่อไปคุณสามารถกดออกได้เลยนะฮะ และถ้าใครอยากดูต่อก็สามารถดูไปเลยนะฮะ นี่ สวัสดีฮะ ท่านผู้ชมที่จะดูต่อ เราก็จะแสงก่อนนะ นี่ ท่านผู้ชมที่จะดูต่อทุกท่าน นี่ เครื่องทรมาน เดี๋ยวนะ แล้วก็จะกดเซฟก่อนนะ เดี๋ยว กดไม่ได้นี่ ประมาณนี้นะฮะ จบแล้วนะฮะ กับคลิปสอนทำเครื่องทรมานคนนะฮะ บาย